สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JustinB Channel ก็วันนี้นะครับ ตอนนี้แบงค์อยู่ที่ท่าเรือ The River City นะครับ ที่โรงแรม The River City นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับแบงค์กำลังรอขึ้นเรือนะครับ Wonderful Pearl นะครับ เป็นหนึ่งในเรือที่สวยแล้วก็ใหญ่ที่สุดที่ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวแบงค์จะมารีวิวว่าข้างในเป็นยังไง เอาง่ายๆนะ เรือลำนี้ได้รับรางวัล Asia Award ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ ว่าเป็นหนึ่งในเรือที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยระบบการทำงานของเรือเนี่ยทำงานเหมือนกับเรือดำน้ำเลยนะ เป็นยังไงต้องบอกว่าสะพานในประเทศไทยหรือในกรุงเทพนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความสูงที่เตี้ยนะครับ แล้วมันเปิดสะพานไม่ได้เหมือนต่างประเทศใช่ไหมมันเป็นสะพาน fix ทีนี้พอสะพานมัน fix ปุ๊บถ้าวันไหนที่น้ำมันมีขึ้นสูงทำให้เรือที่สูงเนี่ยไม่สามารถลอดผ่านไปได้ และจะทำให้การล่องเรือในวันนั้นน่ะล่มลงไป ทีนี้เนี่ยการทำงานของเรือลำนี้ก็คือเปิดน้ำที่ใต้ท้องเรือให้น้ำเข้ามาเพื่อลดเพดานเรือให้ต่ำลง เพื่อจะได้ลอดได้ทุกสะพานที่ต่ำๆในประเทศไทย เป็นไงเจ๋งไหมนอกจากนั้นนะ เรือลำนี้ยังมีเขาเรียกว่าบันไดเลื่อนอยู่ในตัวเรืออีกด้วยนะครับสองตัวด้วยกันนะ แล้วก็มีฟอร์มคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้ทุกคืนด้วยนะครับ แล้วก็มีบุฟเฟ่อาหารทะเล อาหารนานาชาติ อาหารไทย แล้วก็ญี่ปุ่นเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย อ่าโอเค เสริมนิดนึงสถานที่นะครับของโรงแรม The River เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับไอคอนสยามเลยนะครับ ถ้ามาเดินทางมาด้วยรถเนี่ยก็มาทางหัวลำโพงเนาะแล้วก็ขับรถเลียบคลองมานะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าจะเดินทางเอาสะดวกนิดนึงก็อาจจะมาทางเรือก็ได้ เพราะนี่เห็นไหม มันมีโป๊ะเรือข้ามฟากแล้วก็โป๊ะเรือที่สำหรับให้คนแบบว่าไปมาเนี่ยได้สัญจรอยู่นะครับ ถ้าใครเขาเรียกว่ามาไอคอนสยามเป็นก็มาที่ The River ได้ง่ายครับ ตอนนี้แบงค์กำลังจะรอลงทะเบียนตอนหกโมงครึ่งนะครับ เริ่มเดินเรือตอนหนึ่งทุ่มนะครับ จนถึงสามทุ่มนะครับ ใช้เวลาสองชั่วโมงในการอยู่บนเรือ ให้ไงตามไปดูกันเลย ได้บัตรมาแล้วก็อันนี้นะครับบัตรหนึ่งใบนะครับใช้ได้เอ่อสองคนแล้วก็มีสติกเกอร์ที่ต้องแปะขึ้นเรือด้วยนะครับก็เหมือนบัตรผ่านนั่นแหละแล้วที่สำคัญก็คือปกติเนี่ยราคาในการขึ้นไปบนเรือเนี่ย ประมาณ สองพัน บาท ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นแบบเขาบอกถูกมากเลยครับเหลือ หนึ่งพันสองร้อย แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเหลือแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเอง คือถูกมากๆ ได้กินกุ้งแม่น้ำเผา ได้กินบุฟเฟ่อาหารทะเล อาหารญี่ปุ่น อาหารไทย แล้วก็มีการแสดงโชว์ แล้วก็เรือลำที่ใหญ่มากๆ แล้วสวยมากๆแบงค์คิดว่าช่วงเนี้ยถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะ เป็นเวลาที่คุ้มมากๆเลยที่จะมา ต้องบอกว่าอันเนี้ยแพงที่สุดเท่าที่แบงค์หาได้ในเว็บไซต์ด้วยนะ ถูกที่สุดเชื่อไหมเท่าไหร่ สี่ร้อย สามเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า คือ สี่ร้อย แหละ ถูกมากๆ บุฟเฟ่ต์แล้วก็ได้ล่องเรือ แน่นอนเรืออาจจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้แต่ เฮ้ยมันคุ้มมากเลยนะ ได้ล่องเรือแล้วก็กินอาหารทะเลเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็ดูวิวไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าเราเนี่ยเริ่มจากโรงแรม River ใช่ไหมครับ แล้วก็จะไปจบที่แบงก์ชาติตรง เอ่อ ใต้สะพานพระรามแปดนะครับ ใช้เวลาไปกลับเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์วัดระฆัง วัดพระแก้ว วัดอะไรประมาณเนี้ยในระหว่างทาง ซึ่งแบงค์คิดว่าคือสวยมากๆ อย่าลืมเช็คสภาพอากาศก่อนนะว่าวันนั้นน่ะฝนตกหรือเปล่า ช่วงนี้หน้าหนาวแต่ก็ยังมีฝนอยู่นะครับ อันนี้เป็นลายบุฟเฟ่อาหารไทยนะครับ ก็จะมีทั้งพะแนงนะครับ มีทั้งทอดมันนะครับผม แล้วก็อาหารของทอดต่างๆนะครับ หมูทอดอะไรต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็น signature หมูชีสนะครับ แล้วก็เป็นพวกสปาเกตตี้ แล้วก็อันนี้เป็นซุปเห็ดข้นนะครับผม แล้วก็เป็นต้มยำด้วยเนาะ ก็จะมีอาหารหลากหลายเลย แล้วก็มีเป็นน้ำพริกนะครับ สำหรับคนที่ชอบจิ้มน้ำพริกกิน แล้วก็ของทานเล่นต่างๆ รวมไปถึงสาย healthy ถ้าใครชอบ healthy เขาก็มีสลัดไว้รองรับ ตักได้เรื่อยๆเลย โซนนี้จะเป็นโซนของหวานนะครับ ก็จะมีผลไม้หลากหลายเลยนะครับ แล้วก็จะมีขนมไทยนะครับผม เป็นขนมเค้กก็มี แล้วก็เป็นบราวนี่ก็มีเหมือนกัน โอเคครับ แบงค์ไปตักอาหารมาแล้ว อาหารเยอะมากเลยนะ แล้วก็อร่อยด้วย จริงๆ คือแอบชิมไปแล้วนี่ นี่ อันนี้มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเป็นซุปเห็ดนะครับ ก็อร่อยมากนะครับ ซุปเห็ดข้น แล้วก็มีทั้งเขาบอกว่าอันนี้เป็นสเต็กหมูที่เขาบอกว่าเป็นอาหารแนะนำ นี่ เป็นสเต็กหมูอาหารแนะนำนะครับ แล้วก็มีทุกอย่างจริงๆ ส่วนตัวแล้วเนี่ย อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นกุ้งแม่น้ำ แต่มันรู้สึกมันเล็กไปหน่อย แล้วก็ซูชิไม่ได้มีแบบเหมือนที่เราหวังเอาไว้ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่าอาหารอย่างอื่นถือว่าอร่อย แล้วก็ดี แล้วก็เยอะมากด้วยนะครับ เนี่ยเพียบเลย เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ตัก ตักได้เรื่อยๆ ก็คิดว่าอันนี้ไม่พอหรอก เดี๋ยวคงไปตักเพิ่ม มืดนิดนึงนะครับทุกคน ก็แบงค์มานั่งที่ เอ่อ หัวเรือเนาะ มันก็เลยมืดนิดนึง ตอนนี้เรากำลังจะลอดใต้สะพานนะครับ เนี่ยโคตรเตี้ย เป็นสะพานที่เตี้ยมาก แล้วดูดิหัวแบงค์อะ คือหัวแบงค์อีกนิดเดียวก็ชนแล้วอะ เราถึงสะพาน ถึงสะพานพุทธแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน คือลมอ่อนๆ คือแบงค์บอกว่าแบงค์กินข้าวเนี่ย กินแบบอิ่มแล้วอะ คือจานเดียวอะ จานเดียวเท่านั้น ยังไม่ได้กิน เอ่อ กุ้งเผาเลยด้วย เขาบอกมันกุ้งแม่น้ำแต่มันตัวมันเล็กเนี่ยทุกคน แต่เนี้ย โอ้ยลอดสะพานนี่เห็นชีสไหมขาวๆตรงกลาง อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เหมือนกับเป็นหมูทอดห่อชีสนะครับ โดยรวมแล้วอาหารอร่อยนะ อร่อยหลายๆอย่างนะครับ มีอร่อยไม่มีมีไม่อร่อยไหม มี แต่ว่าส่วนมากอร่อยนะครับ แล้วก็อาหารส่วนตัวคิดว่า คือแบงค์คิดว่ามันก็เยอะในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามตะกี้ถามสายบุฟเฟ่บอกว่าเออมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็อ๋อโอเคตามนั้นนะครับ <laughs> กำลังดีแล้วกันนะครับ พออิ่มแหละ แล้วก็อร่อยใช้ได้นะครับ เพราะว่าเน้นคุณภาพไม่ได้เน้นปริมาณนะครับ เพราะถ้าคิดว่าใส่มาเยอะก็คงเหลือทิ้งอยู่ดีนะครับ เพราะช่วงนี้คนก็ไม่ได้เยอะนะ ก็รวมๆแล้วคิดว่าสักประมาณ หนึ่งส่วนสี่ของเรืออะไรประมาณเนี้ย คนที่มานะครับ ก็ยังเหลือที่ว่างอยู่เยอะนะ ก็ใครจะมาช่วงเนี้ยคือดีมากนะครับ ดีมาก บรรยากาศดี อากาศเย็นกำลังดีสบาย อาหารใช้ได้ แล้วก็มีดนตรี แล้วก็ไม่แพง อันนี้สำคัญไม่แพงนะครับ ลองมาดูนะครับเขาเน้นไฟเป็นสีส้มด้วยอ่ะ มันเลยให้เราดูเหลืองทองอร่ามไปหมดเลยทุกคนครับ ตอนนี้ไอคอนสยามสวยมาก ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ ตอนนี้คือไฟสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เข้าหน้าหนาวใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็คริสต์มาส นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจที่น่ามาถ่ายรูปมากๆ ส่วนตัวแบงค์รู้สึกเออเห็นไฟแบบนี้แล้วอยากมาถ่ายรูปเลยอะ ตอนนี้คนยังน้อยอยู่เลยนะ ตอนนี้สามทุ่ม คนยังคนน้อยอะ รู้สึกแบบเออ ถ้าใครมาถ่ายรูปตอนนี้เราไม่รีบกลับบ้านนะ จะได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอนเลยนะครับ แล้วนี่เรือจะไปกลับลำตรงไหนแล้วฮะ
เราจะเลยสะพานตากสินนี้ไปเลี้ยวกลับช่วงตึกโฟร์ซีซั่นครับ
Four Seasons ขอบคุณครับ Peninsula มีคนพักอยู่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณไม่ถึงยี่สิบห้องอะทุกคน Peninsula มีคนพักไม่ถึงยี่สิบห้องกับทั้งตึก ให้เห็นว่า ช่วงนี้เราต้องช่วยเหลือกันเยอะจริงๆ โอเค ก็เดี๋ยวแบงค์จบคลิปตรงนี้เลยนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่าคุ้มไหมที่จ่ายมานะครับ ก็รู้สึกว่า คุ้มแบบคาบเส้นพอดีเลยนะ เพราะว่าแน่นอนอะเรามาจ่ายราคาแพงที่สุดเนี่ย เพราะว่าเราเลือกว่ามันจะเป็นกุ้งแม่น้ำเผา แล้วเราคิดว่ามันจะว้าว ซึ่งมันไม่ว้าว แล้วก็ เอ่ออาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้มีซูชิอะไรแบบหลากหลายเลยนะ ก็คือแบบส่วนมากเป็นห่อข้าวอะไรประมาณเนี้ย อาหารไทยรสชาติดีมาก แล้วก็อาหารปกติรสชาติดี แต่ว่าอาหารญี่ปุ่นกับอาหารทะเลเนี่ยไม่ผ่านนะครับโดยส่วนตัวนะ รู้สึกไม่ผ่าน กุ้งมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะครับ ไม่ว้าวขนาดนั้น คิดว่านะครับผม คราวหน้าถ้ามานะ บางรู้สึกยังชอบบรรยากาศนั่งเรือ นานๆทีมานั่งเรือแบบนี้ก็ดีนะครับ ก็คราวหน้าอยากมาอีก แต่คงไม่ได้แบบราคานี้แล้วนะ อาจจะแบบลงมาเหลือสักแบบ สี่ห้าร้อย อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าหกร้อยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นคือโอเคแล้ว เพราะถึงแม้เรือจะสวยแต่ เราก็ไม่ได้เห็นเรือนี่ทุกคน เราอยู่บนเรือใช่ไหม เราไม่ได้ถ่ายเรือ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ถ่ายวิวมากกว่านะครับ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยามีเยอะมากนะครับ ราคาไม่ได้แพงด้วย และตอนนี้ก็คือ เศรษฐกิจกำลังไม่ค่อยดีนะครับ เรามีส่วนลดโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ถ้าพอจะมีเวลาหรือว่ามีเงินเหลือนิดนึงนะครับ เจียดมาสำหรับคนที่แบบชอบกินนะนะ แล้วก็ชอบเสพบรรยากาศ สี่ห้าร้อย ในโอกาสพิเศษเนี่ย แบงค์รู้สึกว่าเออมันคุ้มที่จะจ่ายนะครับ ลองมาดูนะครับผม อ๋อที่นี่แบงค์จะบอกว่าเขามีเค้กให้ฟรีด้วยนะ มันไม่ได้ชิ้นใหญ่หรอก มันก็ชิ้นแบบเท่านี้แหละ ก็คือเท่าแบบฝ่ามือมันเหมือนคัพเค้กอะไรประมาณนี้ แต่อร่อยนะ แล้วก็รู้สึกใช้ได้ ที่นี่พนักงานบริการดีดีครับ ใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ข้างล่างนี้เลยนะ ที่ช่อง justinb Channel ก็ใครอยากจะให้เราไปไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือใครมีข้อสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย